เวลาได้จุดเทียนใจ่ายไฟนิรันดร์นันาชัยบ,บูชาพระรัตนตรัยเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้รู้ทุกคนนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายสบาย หลับตาเบาๆพอสบายสบๆอย่าไปบีบเลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะหลับพอสบายสบๆแล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนขอร่างกายของเรา ทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยให้รู้สึกสบายต้องปรับให้สบายต้องผ่อนคลายแล้วก็ทำแจงเราให้ใสใสให้เบิกบานให้แช่มชื่น โดยทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆี่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะเอาใจไปหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆแตะไปตรงกลางอย่างเบาๆสบายๆทำใจให้ใสๆให้ใจเย็นๆนะจ๊ะ สำหรับผู้ที่มาใหม่ก็ให้ตรึกนึกถึงดวงใสใสคือนึกถึงภาพดวงใสใสหรือเพชรใสใสอย่างสวัยสบองหรือก้อนน้ำแข็งใสใส <ๆ S 1> อย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะที่เราถนัด ขอให้เป็นของใสๆจะเป็นเพชรเป็นดวงแก้วใสๆเป็นองค์พระใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะสําหรับผู้ที่มาใหม่ตรึกคืนนึกอย่างเบาๆส,สบายๆถ้านึกถึงภาพไม่ออกเราก็ทําความรู้สึกว่า มีสิ่งนั้นอยู่ในกลางกายหรือกลางท้องของเรานะจ๊ะอย่างนี้ไปก่อนแล้วก็ค่อยๆประคองใจให้หยุดนิ่งๆน,น,นุ่มๆด้บริกรรมภาวนาในใจเบาๆว,ว,ว่าสัมมาอรหัง สมารังสมารังโดยเสียงคำภาวนาดังออกมาจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะอย่างละเอียดอ่อนและต่อนเนื่องกันไปอย่าให้ขาดตอนนะจ๊ะสำหรับผู้ที่มาใหม่ แล้วทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอารหังก็จะต้องตรึกนึกถึงดวงใสใสหรือเพชรใสใสหรือก้อนน้ำแข็งใสใสหรือองค์พระใสใสอย่างใดอย่างหนึ่งในจ้าที่เราคุ้นเคย ระคองใจให้หยุดนิ่งไปอย่างเนี้ยระคองไปเรืเ่อยๆจนกระทั่งใจหยุดนิ่งนุ่มเบาสบายเราก็จะทิ้งขมอนาไปเองนใจอยากจะหยุดนิ่งใจใจอยู่ในกลางกาย ถึงตอนนั้นเราก็นิ่งอย่างเดียวนมนมทำใจให้มันชุ่มชุมให้มันแช่มชื่นใจใสใใจเย็นเย็นนิ่งอย่างเดียวอย่างนั้นแหละไปเรื่อยๆไม่ต้องไปทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะพอถูกส่วนเดี่ยว เราจะรู้สึกว่าภายในมันจะกลวงลงโลมลงโปรงเบาๆตัวจะขยายแล้วเดี๋ยวมันก็หายไปกลืนไปกับบรรยากาศเหมือนไม่มีตัวใจของเราก็จะใสๆหนึ่งหนึ่ง ก็ให้นิ่งอย่างนั้นไปเรื่อยๆอย่างสบายๆจนกระทั่งถึงจุดที่อันถูกส่วนคือปรุงใจจนถูกส่วนก็ตกโูนก็ไปข้างในแล้ว็็จะมีดวงทำลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆ มาพร้อมกับความสุขแช่มชื่นเบิกบานอย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อนกันนิ่งอย่างนั้นไปเรื่อยๆอย่างสบายสบายตั้งสบายสบายนะจ๊ะตั้งพอลล่อนคลายตั้งใจใสๆใจเย็นๆ ส่วนผู้ที่ทําเป็นแล้วในระดับหนึ่งเห็นดวงใสๆบ้างองค์พระพุดผ่านขึ้นมาบ้างเราก็ายังคงใช้วิธีเดิมคือหยุดนิ่งใจเฉยอย่างเดียวนิ่งนุ่มอย่างเดียวให้ใจใสๆ ทซำซ้ำๆที่ทาไปแล้วนะจ๊ะแตะลงไปในกลางดวงหรือกลางองค์พระใสๆไปเรื่อยๆอย่างสบายๆทาซ้ๆซ้ำซ,ำซ,ำซำ้นับครั้งไม่ท้วนเลยจะได้คล่องขึ้นเห็นดวงเห็นกายชัดใส ติดอยู่ในกลางกายเราจะนั่งนอนยืนเดินก็เห็นชัดใสแจ่มกระจ่างอยู่ภายในยิ่งโดยเฉพาะพรรษานี้เนี่ยเป็นมรรษาที่เรามีความมุ่งมั่นในใจที่จะ,สะแสวงหาที่พึ่งที่ระลึกให้กับตัวงเราเอง ซึ่งที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงนั้นนอยู่ในกลางกายของเราคือพระธรรมกายเกตด,ดอกบัวตูมใสเป็นแก้วใสเป็นเพชรใสเกินความใสใดๆในโลกเราก็ต้องหาที่พึ่งที่ระลึกนี้ให้เจอนะจ๊ะ ในวันเวลาที่เหลืออยู่อย่างจำกัดนี้เนี่ยเพื่อความมั่นใจอบอุ่นใจและความปลอดภัยในชีวิตของเราจะต้องรีบชิงช่วงในตอนที่เรายังแข็งแรงอยู่หาที่พึ่งให้เจอเพื่อที่เราจะเอาไปใช้ในวันที่เราไม่แข็งแรง ในวันนั้นใครก็ช่วยเราไม่ได้ไม่ว่าเขาจะรักหรือปรารถนาดีแค่ไหนเขาก็ได้แต่แค่เป็นกองเชียร์ดูแลได้แค่สังขารร่างกายเท่านั้นส่วนจิตใจเราต้องดูแลตัวของเราเองการมีที่พึ่งภายในโด้การเข้าถึงเห็นชัด ใส่จาตลอดเวลาจะทำให้เรามีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจไม่วาดวันในมรณะภัยหรือภัยใดๆทั้งสิ้นเราจะรู้สึกอบอุ่นใจปลอดภัยมีปีติสุขใจมันจะนิ่งนุ่มเฉยๆเบิกบาน ใจจะนิ่งนุ่มเฉยๆมีความสุขอยู่ภายในแม้สังขารภายนอกจะเจ็บป่วยอย่างไรก็ตามในวันที่เราไม่แข็งแรงนั่นจะข้างในเราจะแข็งแกร่งทั้งแข็งทั้งใสสดชื่นอยู่ภายในจะเป็นกำลังใจให้กับ ผู้ที่อยู่รอบข้างเราไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามทั้งๆท,ท,ที่เราอยู่ในสภาวะดูแลสังขารหยาบไม่ได้แต่เราดูแลใจของเราได้เห็นที่พึ่งอิติสุขความรู้สึกปลอดภัยอบอุ่นใจม่จะขายายออกมาภายนอก ลอยทำให้ผู้จะอยู่รอบข้างเราเนะีเกิดแรงบันดาลใจอย่าจะแสวงหาที่พึ่งภายในเหมืนอนยังตัวเราเพราะฉะนั้นภายในพรรษานีเนะี่ยวันเวลามันเหลืออยู่อย่างจำกัดอย่าให้โอกาสที่ดีนี้นะ่ยมันผ่านไป ในขณะได้สิ่งแวดล้อมยังเป็นสปัปายะเหมาะสมตการสแสวงหาที่พึ่งใบในจะต้องไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตรอะเดียววันเดียวก็คืนแต่ละวันแต่ละคืนมันก็ล่วงเลยไปผ่านไปอย่างรวดเร็วตื่นขึ้นมาวันหนึ่งแปลว,ว่า เรามีชีวิตเพิ่มขึ้นอีกวันที่จะแสวงหาที่พึ่งใหม่ไหนแต่วันพรุ่งนี้ยังไม่ทราบถ้าเราคิดอย่างนี้ได้เนี่ยจะไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตไอ่ว่าเราจะทำมาหากินทำมาค้าขายทำมาสร้างบารมีเราก็จะทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไปคือธุรกิจกับจิตใจมันก็ไปเดียกัน เมื่อเราพบที่พึ่งภายในนั่งก็เป็นสุขนอนเป็นสุขยืนเดินเป็นสุขจะทำกิจวัตรกิจกรรมภารก,กิจอะไรมันก็นเป็นสุขอบอุ่นใจใปลอดภยัยเพราะฉะนั้นไอ้ลูกทุกคนนะม,มุ่งมั่นตั้งใจหาที่พึ่งภายให้ได้ ฝึกให้หนักอย่างถูกหลักวิชาคือต้องเน่งนมเบาสบายผ่อนคลายให้ใจใสใสใจเย็นเย็นให้ใจคุ้นเคยกับศูนย์กลางกายฐานที่ 7. เจ็ดเราเวลาจะเดินทางออกจากกายมนุษหยาบไปเกิดใหม่ก็ต้องไปตรงนั้นแหละ จริงช่วงหรือช่วงจริงเงินอยู่ที่ตรงนั้นสึกจริงพบอยู่ที่ตรงนั้นจสะสุกติภูมิหรือทุกติภูมิก็อยู่ที่ตรงนั้นหายใจเราใสใสเห็นองค์พระชัดใสแจ่มกระจ่างหรือดวงทำใสใสแจ่มกระจ่างสุกติก็เป็นที่ไป ไปแบบผู้ที่มีใจชะนะนี่ก็เป็นหลักวิชาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงสอนเอาไว้ทุกๆพระองค์ก็สอนเหมือนกันหมดเรามีบุญดีแต่ามาเกิดในบุญญาเขตของพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นทางให้มีวาสนาโดยการแสวงหาธรรมะภายในให้ ไปนั้นวันเวลาที่เหลืออยู่นี้นะจ๊ะตั้งใจกันให้ดีให้ใจหยุดใจนิ่งนุ่มเบาสบาย